พาพี่น้องที่เคารพนะครับเรามาพิจารณาหลวงปู่ทวด97พิมพ์กรรมการองค์นี้ เคยเห็นพิมพ์กรรมการที่คมชัดลึกแบบนี้ไหมครับพี่น้องที่เคารพครับโอ้โหองค์นี้ถือว่าคมชัดลึกมากๆเลย นะฮะคมชัดลึกมากๆภาพรวมเราจะเห็นว่าใบหน้านะครับคมชัดมาก ลักษณะของเส้นริ้วหน้าผากคมชัดมากนะฮะเส้น ใบหน้านะครับอาปาเช่นะครับเป็นรอยขีดนี่ก็คมชัดดวงตานะครับมีรอยขีดคมชัดลักษณะปากลักษณะของริมฝีปากคาง ริ้วจีวรคมชัดเดี๋ยวเราลงกล้องกันนะพี่น้องครับเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกันคมชัดมากริ้วจีวรเห็นไหมครับคมชัดฝั่งนี้คมมากเลยนะฮะ ลักษณะของเส้นสังคตินะครับเป็นร่องนะฮะหนานูนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ นี่ครับเส้นสังคติเส้นที่2นี่ก็คมชัดมากเลยครับริ้วจีวรริ้วสังคตินี่ครับมีเส้นคอนะฮะการวางมือโอ้โห กดได้คมชัดลึกมากพิมพ์นี้นะฮะองค์นี้นะนี่ฮะคมชัดมากเลย ลักษณะการวางมือซ้อนกันนะฮะลักษณะของ ฐานบัวคว่ำบัวหงายที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วเนื้อจะละเอียดเนียนแน่นสมกับเป็นพิมพ์กรรมการเห็นไหมครับเนื้อละเอียดเนียนแน่นมาก นี่ครับพิมพ์คมลักษณะของขอบข้างเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยมาก นี่ครับหลังนี่เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆเลยคราบต่างๆเดิมๆหมดเลย นี่ครับเดิมๆรูไม่มีนะครับมีการอุดรูนะฮะหลวงปู่ทวดนั้นมีทั้งมีรูและไม่มีรูนะครับถ้าเอาออกจากไม่พิมพ์ได้ง่ายก็จะไม่มีรูนะครับไม่จำเป็นต้องอาศัยรูในการที่มาพิจารณาเก๊แท้นะครับเป็นส่วนย่อยเท่านั้นเองนะครับเรามาลงดูเนื้อกันเนาะพี่น้อง นี่ครับใบหน้าโอ้โห คมชัดมากนะฮะเนื้อเนี่ยก็จะต้องละเอียดเนียนแน่นเหมือนอมน้ำผึ้งนะครับไม่แห้งกรอบนะพี่น้องไปอมน้ำผึ้งเลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าพิมพ์กรรมการนี่เนื้อจะละเอียดมากนี่ครับ ลักษณะศีรษะโหนกนูนโหนกแก้ม โอ้ริ้วว่าริ้วหน้าผากริ้วแก้ม ลักษณะของเส้นริ้วจีวรนะครับคราบต่างๆนั้นเดิมๆเหลือเกินองค์นี้เดิมมากเลยน้องพี่น้อง นี่ครับ นี่คือเสน่ห์ของพระ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497ซึ่งถือว่าเป็นพระอันดับหนึ่งแล้วล่ะฮะในเรื่องเนื้อว่าน นี่ครับ พระนิรันตรายด้วยพุทธคุณก็ดีนะฮะสุดยอดเลย นี่ครับลักษณะของ บัวคว่ำบัวหงายที่ชัดมากองค์นี้ปกติแล้วพิมพ์กรรมการนี่จะ ไม่ค่อยชัดนะฮะนี่แสดงว่ากดเป็นองค์แรกๆนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์ก็จะคมชัดมากเลย ลักษณะของ รอยนะฮะรอยเนี่ยอาจจะเป็นการปิดรูก็ได้นะครับเห็นไหมเห็นร่องรอยในการปิดไหมฮะอาจจะเป็นการปิดก็ได้นะฮะคือบางครั้งงัดออกมาแล้วก็กดปิดนะเห็นไหมครับร่องรอยปรากฏร่องรอยการงัดอยู่นะฮะแต่ว่ากดปิดไว้เห็นไหมครับ มีการปิดหรืออุดไว้นะฮะนี่คือร่องรอยของการงัดออกมาก็มีอยู่นะครับ ลักษณะด้านหลังนั้นถือว่าเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับธรรมชาติเดิมๆเลยนะฮะผิวพรรณเดิมๆนะครับมีลักษณะของคราบน้ำว่านคราบผิวหิ้งปกคลุมไว้เดิมๆไม่มีการ กระเทาะหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยองค์นี้ก็ถือว่า อย่างเดิมอย่างเดิมเนาะพี่น้องครับ สนใจใครอยากได้ก็ว่ามาจัดมานะครับทักทายมากันแล้วกันครับผม